สวัสดีครับ IT DIY นะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามาแนะนำหนึ่งตัวนะครับผม ก็เป็น Power Amp นะครับผม เป็นของ ยี่ห้อ Alpha ซึ่งPower Amp นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ ก็ใช้สำหรับต่อกับจอ Android นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ สามารถที่จะเสียบเข้ากับหลังจอ Android แล้วก็ ต่อเข้ากับ ปลั๊กเดิมของรถยนต์นะครับไม่ใช่ปลั๊กเดิมครับ ต่อเข้ากับที่เป็นปลั๊กตรงรุ่นของรถแต่ละรุ่นได้เลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายใดๆของตัวรถเลยนะครับผม ไม่ต้องตัดต่อสายที่เข้าจอ Android นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Power Amp Class AB นะครับผม ที่หน้ากล่องนะครับผมจะเคลมไว้ว่าเป็นกำลังขับอยู่ที่ 47 วัตต์คูณ 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับ ตัวเครื่อง จะเป็นปลั๊กเสียบแบบ 16 พินนะครับ ซึ่งใช้ได้กับจอ Android ที่เป็น 16 พิน ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Alpha เองหรือจะเป็นตัวของยี่ห้ออื่นนะครับผม เป็นปลั๊ก 16 พิน ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น เสียงออกนะครับสองข้างซ้ายขวา แล้วก็ จะมีรูปรับเล็กๆนี่นะครับผม เป็นเสียงแหลมกับเสียงเบสนะครับ สามารถปรับแหลมกับเบสได้ นะครับ การทำงานเนี่ยสะดวกดีเหมือนกันนะครับผมก็เพราะว่าไม่ต้องตัดต่อสายใดๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟัง เทียบกันดูนะครับผมว่าเปิดเสียงโดยที่ไม่ผ่านแอมตัวนี้กับต่อ power amp ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับผม มันจะมีความแตกต่างกันไหม การรับฟังต้องใช้ หูฟังนะครับ ถึงจะรับรู้ความแตกต่างของเสียง ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก เปิดเพลง เสียงผมขอปรับเป็นแฟลตไปแล้วกันนะครับผม เพราะว่าแต่ละคนฟังไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นเปิดเป็นแฟลตเนี่ย มันจะได้กับทุกรุ่นนะครับผม ทุกรุ่นของเครื่องเสียง ตัวจอเนี่ยจะมาเป็นแฟลตหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะปรับเป็นแฟลตไปก่อนนะครับ ผมขอใช้เสียงตัวนี้นะครับผมเป็นตัววัดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะลง YouTube แล้วมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ก็ใช้เพลงของตัวเครื่องไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองต่อตัว power amp ตัวนี้เข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะปิดตัวจอก่อนนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวต่อ power amp เข้าไปนะครับ การต่อสายนะครับผม สายชุดนี้นะครับผมเป็นหัว 16 พินกับ 16 พินไปเข้าจอนะครับผม 16 พินจากตัว power amp ไปเข้าจอ 16 พินนะครับผม อันนี้เป็นสายตัวนี้จะแถมมานะครับผมแต่มาพร้อมกับตัว power amp นะครับผมส่วนชุดนี้นะครับผมสายชุดนี้จะเป็นสายที่มากับจอนะครับผมหรือจะเป็นสายตรงรุ่นของแต่ละรุ่นนะครับผม เอามาเสียบเข้าได้เลยนะครับผมแต่ว่าจะต้องเป็นหัว 16 พินนะครับผม ถ้าเป็นหัว 20 พินจะต้องเอามาแปลงนะครับผม ซึ่งก็มีหัวแปลงขายนะครับจาก 16 พินไป 20 พินนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับผมว่าใส่ power amp ไปแล้วเนี่ย เสียงจะดีขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมลองเปิดของ ตัว YouTube ให้ดูสักหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเสียงเบสกับเสียงแหลมให้ดูนะครับ อันนี้ลดเบสต่ำสุดนะครับ ผมใช้แค่ลำโพง2ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ใช้ sub box ตัวอย่างใดนะครับผม
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นเกม ก็ทางนี้มันใช่เพลต่อกับเพรสสูตรใหม่
เดี๋ยวขอใช้เพลงเดิมนะครับ ตอนนี้ผมลดเบสต่ำสุดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว จะลองเพิ่มเบสกลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงเบสขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เสียงเบสปรับขึ้นมาสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปลดเสียงแหลมดูนะครับ อันนี้แหลม ลดลงสุดนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มเสียงแหลมขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เสียงแหลมสุดนะครับ
Let's go down.
นี้เสียงแหลมลดสุดนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาสุดนะครับ เสียงเบสที่ได้นะครับผมมันก็ดีขึ้นนะครับผมเสียงเบสดีขึ้น เสียงแหลมกลางแหลมก็ใสขึ้นนะครับ ดีกว่า power amp ของตัวจอเดิมนะครับดีกว่าเดิมนะครับแต่ก็ มันเป็นตัวเล็กๆนะครับผมไม่ได้ดีถึงกับเวอร์วังอลังการนะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัว power เนี่ยจะมีตัวป้องกันความร้อนนะครับ ก็คืออุณหภูมิการทำงานของ power ถ้าเกิดเกินเนี่ยมันก็จะตัดไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวโหลดนะครับผมโหลดเกินก็ power ก็จะตัดไปนะครับผมเป็นตัว protect ของ power นะครับ ข้อดีของ power ตัวนี้นะครับผมก็คือไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ สามารถที่จะเสียบเข้ากับจอ Android ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อใช้งานแล้วนะครับ มันจะไม่มีเสียงหวีดเสียงรบกวนออกลำโพงนะครับ ถ้าเกิดไปต่อ power นอกนะครับผมอาจจะมีเสียงหวีดเสียงรบกวนออกลำโพงก็ได้นะครับผม แต่ก็ถ้าเกิดว่าใช้ตัว power ตัวนี้ก็ตัดปัญหาเรื่องเสียงรบกวนไปได้เลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงไม่ได้ฟังนอกรถ อยากได้เสียงที่ดีขึ้นนะครับผมจากเครื่องเสียงเดิม หรือคนที่อาจจะเปลี่ยนลำโพงมานะครับผมแล้วก็วัตต์ลำโพงอาจจะสูงไปหน่อยนะครับผมตัว power ที่จอเนี่ย ไม่สามารถที่จะขับลำโพงได้ไหว นะครับผมเบสอาจจะหายไปนะครับผมสามารถที่จะใส่ตัวนี้ช่วยเข้าไปขับเบสให้ออกมานะครับผมดีขึ้นเบสก็จะดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับ กลางแหลมเสียงที่ได้เนี่ยก็จะใสขึ้นนะครับ หรือใครที่อยากจะเพิ่มเสียงเบสนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ sub box เพิ่มได้นะครับ เพราะว่าเสียงกลางแหลมจากpower ตัวนี้มันโอเคแล้วนะครับ ก็เผื่อไว้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเกรดตัวเครื่องเสียงขึ้นมาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ก็โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม ถ้าใครอยากจะให้ทาง IT DIY แนะนำการใช้งานสินค้าตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ